เพื่อนอาทิตย์เองวันนี้อยู่กับเกมรถ คนนี้เขาขอเป็นเดือนแบบโคตรนานเลย รถถังด่าน แรกทุ่งนา คนขอชื่อ S ก็คือเรื่องเล่าของชุดนี้ก็คือนะครับ ผมนั้นเป็นโจรแล้ว โอ้ย ยังไม่ทันเป็นโจรผมก็ตายซะแล้ว กาละครั้งหนึ่งก็คือผมผมนั้นได้ทำบาปไปเยอะมากแล้วแล้วสะแล้วศาลก็สั่งให้ผมไปตายซะโอเคนั่นแหละ และแล้วหลังจากนั้น ผมมันก็ ที่ไทยเรามันก็มี มันก็มีข้าศึกมา ข้าศึกมาครับ และหลังจากนั้น ผมก็ทำอะไรผิดพลาดทางเทคนิค ไอ้ป้อมปืนมันก็เลยหักนะครับ มันมันมันผมก็เลยต้อง ยิงโดยการไม่ไม่มีป้อมปืนก็คือ ถ้าเกิดผมพลาดก็คือมันจะระเบิดตัวเองแล้วระเบิด ถ้าเกิดผมทำภารกิจสำเร็จได้ ผมก็จะตายเหมือนเดิมผู้เล่น ผมผมก็จะ รอดพ้นจากการเข้าคุก แต่ผมต้องใส่หมวกแบบนี้เพื่อที่จะแบบ ตอนกลางคืนจะได้ส่องไฟ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันไม่มีตอนกลางคืน เพราะฉะนั้น มันก็แค่ชุดอะเนาะ แถบทหารสั่งการว่าถ้าเกิดผม หนึ่งต่อหนึ่งล้านคนต่อแบบหนึ่งคนปะทะหนึ่งหมื่นล้านคน ผมผมจะชนะ นั่นแหละครับ ผมคงตายตั้งแต่เครื่องบินลำเดียวแล้วครับ ที่ผมพูดมันก็มีเหตุผลใช่ไหมล่ะครับ ไม่ใช่ละ หนึ่งต่อประเทศอันนึง แต่ผมไม่รู้ว่าประเทศอะไรเพราะผมนั้นแต่งขึ้นมา ประเทศอะไรก็ได้ เม้นมาซะ ให้คุณผู้ชมเม้นมาว่าอยากให้ผมต่อสู้กับ อะไร เอาหนาไม่ต้องเม้นหรอก ผมนั้นได้สู้กับประเทศอังกฤษ เพราะว่านี่คือรถถังของคนอังกฤษ แต่ว่ารถไทย คนไทยเขาไปโดมาก็คือขโมย โดเท่ากับขโมยนะครับ ใช่ครับ แล้วเขาก็เอาให้ผมขับ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะตาย เขาบอกว่าถ้าเกิดผมไม่ทำภารกิจถึง เจ็ดพัน กิโลเมตร ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดผมไม่ทำภารกิจ เจ็ดพัน ผมจะตาย ใช่ครับ ผมจะตาย คนได้ยินไม่ผิดหรอก อุปสรรคนี้มันยากมาก เพราะมันจะมียอดมนุษย์บางคน ที่แบบมันได้ rally car ห้าหมื่นโดยที่มันบินไปได้ ซึ่งคนนั้นก็คือผมผู้เล่น ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลัง หาข้าศึกอยู่นะครับ เพราะว่า ข้าศึกมันหนีไปละ ข้าศึกชื่อว่าอาทิตย์เพนะครับ ที่ขับรถถังเหมือนกัน แล้วก็ไปด้านเดียวกับเราก็คือ ทหารฝั่งเรานะครับผม นั่นไงผมเจอรถคันหนึ่งแล้ว อันนั้นคือรถของข้าศึกนะครับผม อีกสามสิบกิอีกสามสิบเมตร ผมมีเรดาร์นะครับ มีเรดาร์บอก ปูม รถนี้ รถนี้พัง รถถังคันนี้พังแล้วนะครับ เฮ้ยผมว่าผมเห็นอีกคันหนึ่งปูม รถถังอีกคันหนึ่งพังนะครับ ปูม รถสปอร์ตพัง นี่ครับผมเก็บสามแล้ว double triple kill ผม triple kill แล้วนะครับ พวกคุณล่ะ เฮ้ยผมเจอรถคันหนึ่งที่มันแปลกมาก ปิ้ว เรียบร้อยครับ quadra kill ผมได้สี่แล้วครับ นี่ครับ เรดาร์มันบอกผม นั่นไงมันมีรถอีกคันหนึ่งเรดาร์มันบอกผม ที่มันเป็นบิ๊กไบค์อ่ะ ตู้ม บิ๊กไบค์ระเบิดครับ คือผมว่าผมเจอรถกระบะติดปืน แต่ต้องซุ่มอ่ะ ดูดูดูผมว้าตูม นั่นแหละครับ ระเบิดละ ผมมาระเบิดละพูดเล่น ลง ลงช็อตเลยเมื่อกี้ ก็คนนี้เขาขอเป็นล้านปีแล้วเนาะ แล้วผมก็ทำให้แล้ว เพราะคิวมันประมาณแบบ เอาจริงๆคุณผู้ชมสามารถรอได้เป็นสองเดือนได้เลย คือผมไม่ได้ลืมหรอกนะ แต่มัน แต่มันก็นานอะเอาจริงๆมันนานนะ ผมพูดเลยว่ามันนาน คลิปหนึ่งสิบนาทีถ้าเกิดให้ผมทำทุกวันก็ประมาณ ก็ประมาณสองชั่วโมง ประมาณถ้าเกิดยี่สิบคลิปนะ ผมว่าประประมาณแบบสามชั่วโมง เพราะว่ามันแบบหกสิบนาทีสองร้อยก็หนึ่งร้อยแปดสิบก็สามชั่วโมงอีกยี่สิบนาที ผมก็จะทำคลิปประมาณนั้น และคือผมแบบที่ผมบางทีไม่ค่อยพูดเพราะว่าผมเจ็บคอ เพราะมันแบบปล่อยพูดทุกวันมันก็ไม่ไหว ก็อย่าลืมดูคลิป Play จบเพื่อเพื่อที่ผมอยากคือผมอยากไลฟ์สดนะ แต่ผมไลฟ์ไม่ได้ ไม่รู้ว่ามัน คือมันบอกรอหนึ่งวันนะจ๊ะถึงจะไลฟ์สดได้แล้วผมก็รอไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งแล้วมันก็ไลฟ์ไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้เราเกือบได้ครึ่งทางแล้ว โอเค ตอนนี้เราครึ่งทางแล้ว เพราะว่าเจ็ดพันคือสามสิบห้ากับสามห้ากลายเป็นสามพันห้า Genius bro แผนนี้ถ้าเกิดผมตายเท่ากับเข้าคุก เอ้ยเท่ากับตายดิ ถ้าเกิดผมพลาดเท่ากับตาย ถ้าเกิดผมชนะเท่ากับตายเหมือนเดิม หยอกผมผมจะรอดจากทุกนี้แล้วก็ได้เงินอีก reward คือ World Cup ก็คือ World Cup ก็คือมันเป็นแบบ คนที่ดูฟุตบอลก็น่าจะรู้ผมไม่ได้ดูหรอกนะแต่ว่า รู้มาจากเพื่อน เดี๋ยวอันนี้มัน โบครับก็คือแบบมันเป็นมันเป็นฟุตบอลโลกคือมันเป็นแบบถ้วยฟุตบอลแต่ว่าอันนี้คือ ข้าศึกทหาร ถ้าเกิดผมทำภารกิจได้ ศาลจะศาลจะให้หมวกอันนึงของผมมาที่มันแบบ มีค่ามาก อีกสามพันครับ แต่ถ้าเกิดผมตายผมก็จบคลิปนะ เฮ้ยผมเจอข้าศึกตูมตรงสะพานครับพอดีฟู ลงลงช็อตเลย เมื่อกี้นะครับ อุ้ยเกือบตาย เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิผมไม่อยากเข้าคุกนะไม่เอาดิผมไม่อยากตายนะ เดี๋ยวนะบาร์คันนี้ได้เยอะกว่าบาร์กี้ What the hell rally car ได้ประมาณ เก้าพัน กว่าผู้เล่น แปดพัน What the hell Oh my god ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับขอเกมรถได้เนาะแต่คุณอาจจะรอเป็นเดือนสองเดือนเหมือนคนนี้เลยก็ว่าได้ หรือถ้าเกิดมันเยอะจนประมาณแบบร้อยคิวคุณก็รอไปปีหนึ่งเลยครับ No fake นะนี่เลียว มันต้องมีเกมอื่นมาแทรกเพราะว่าคนดูมันน้อยโอเคปะ สิบวันมีคนดูแค่ร้อยสี่คน วันละสิบคนก็คิดเอา วันละสิบคน อุ้ยเกือบตาย หมวกความมืดผมหายไปแล้วผมโดนผมโดนศาลด่าแน่ แต่ว่าถ้าเกิดผมชนะ ผมผมก็จะไม่โดนศาลด่า อีกสองพันครับผมจะไม่โดนศาลด่าแล้ว แต่เราก็ห้ามประมาทเพราะว่าถ้าเกิดเราแพ้เราจะตาย โอ้ตรงนี้เวละ ฟุบระวัง ไม่ข้างบนมีเหรียญ เอ้ยคุณแจดิไม่ใช่เหรียญ ผมกลัวหัวนี่แหละน้ำมันก็กลัวเหมือนกัน หัวกับน้ำมันแค่นี้แหละคือระวังไว้ก็คือ อะไรก็ได้นะครับที่โดนหัวผมผมจะหลับสนิททันทีแบบไม่ตื่นเลย แล้วก็ถ้าเกิดน้ำมันหมดน้ำมันหมดผมก็จะหลับสนิทไม่ตื่นเลยเหมือนกัน เพราะว่าบอสบอกว่าคันนี้มันคันนี้มันของประเทศอื่น ก็คือเราไปขโมยมาผิดคันนะครับ ก็คือไอ้คันนี้มันมีประวัติก็คือถ้าเกิดน้ำมันหมด คือเราจะตาย ผมโดนบอสฆ่า จบ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าคุยไปขับไปไม่ใช่ละ นี่คือโอกาสสุดท้ายครับ ถ้าเกิดเราพวกถ้าเกิดเรานำคันคนคันนี้ได้ อันนี้คือสมมุติว่าคนนี้คือสมมุตินะ ว่าคนนี้คือข้าศึกของเรา ถ้าเกิดเราชนะเขาได้แสดงว่า แสดงว่าเราจะได้เงินเงินจากบอส โอ้ อันนี้มันยากเกิน นี่เรา โวแคทดูดีว่าเราจะโดนบอสประหารหรือว่าเราจะชนะข้าศึกได้ สมมุตินะว่าคนนี้เป็นข้าศึก แต่เขาไม่ได้เป็นจริง bro แพ้ข้าศึกครับ อ่ะ อันนี้คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่ผมจะชนะข้าศึกได้ โอ้โหบ้าปะเนี่ยผมแพ้ Bro, are you serious right now, bro? นี่ไงรถถัง นี่ครับด่านนี้ถ้าเกิดผมชนะข้าศึกได้นะครับ ผมจะไม่โดนประหาร เฮ้ยผมตาย ผมชนะ ผมชนะข้าศึกครับ นี่ครับ บอสให้ผมสิ่งนี้มา นี่บอสให้ นี่บอสให้สิ่งนี้มา สารให้สิ่งนี้มา นี่ครับ หมวกรถถัง หมวกแท็ก อะไรวะเนี่ย โอเคเพื่อนไปได้ไปก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องที่เพจนะครับ โอเค บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe ให้โจรด้วยนะครับ ไม่งั้นโจรจะโดนศาลประหาร โอเค บ๊ายบาย เพราะว่าโจรติดใบ ใบ โจรติด ติด ติดน้ำเก๊กฮวยเกินไป โอเค บ๊ายบาย Goodbye.